สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีว่าที่ร้อยตรีปณวิทย์เด่นสุมิตรนะครับ รองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพนะครับ และก็ขอสวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีน้องๆเฟชชี่ทุกคนนะครับครับผมนายโฟรเอก เป็งนะครับ เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลานะครับ ซึ่งได้เข้า การศึกษาในคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาการออกกำลังกายนะครับ ในปี 2559 นะครับ แล้วก็จบการศึกษาในปี 2562 นะครับ
ในฐานะที่พี่เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลานะครับ ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ ควบคู่ไปกับกิจกรรมกีฬานะครับ ก็อยากให้น้องๆทุกคนเต็มที่ในทุกๆด้านนะครับ ส่วนประวัติด้านการทำงานนะครับ พี่เคยเป็น Personal Trainer ที่ Fitness Signature สุราษฎร์ธานีนะครับ ปัจจุบันพี่เป็น Personal Trainer ที่ Fitness Tiger ยิมนราธิวาสนะครับ ส่วนน้องๆ คนไหนที่มีความฝันที่อยากเป็น Personal Trainer นะครับในวันนี้พี่จะมาฝากหน้างานนะครับที่น้องๆต้องเตรียมไว้ เดี๋ยวพี่จะฝากทิ้งภาพและวิดีโอนะครับ ให้น้องๆดูนะครับ
When you see the max, they stack up like my, yeah. Go from the south to the booth, make it all back in one loop. Give me the loot, never mind, I got the juice. Nothing but never we through. Look at my neck, look at my neck. Ain't got enough money to pay me respect. Ain't no budget.
สามรอบสามรอบสามรอบใครตกเริ่มไหม ใครตกทำไม หนึ่ง เร็วใครตกทำไม One, two, three, four, five, and six. Slow down. Feeling again. Last one. One, two, three, four, slow down. ต่อไป speed. One, two, three, four, five, and six. Slow down. Go. หนึ่งสองสามสี่ห้าและหก Slow down. One, two. เก่งหน้าท้องเยอะๆเลย Last one. หนึ่งสอง ต่อไปแขนขาที่เป็นครั้ง
ส่วนในการ train ตัวต่อตัวนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนมวยตัวต่อตัวนะครับ การลดน้ำหนักนะครับ การแก้ posture นะครับ ไปรวมถึงการเพิ่มน้ำหนักให้ลูกค้านะครับ ตามเป้าหมายที่
ดีมากย่อลงอีกนิดนึง
เขาวางไว้นะครับ
ดีเหวี่ยงแขนได้ ชืบ ขาไปด้านหลังนะครับแล้วก็ลงเป็น90องศาแบบนี้นะครับหลังตรงมือจับเลยมือจับนี้เลยครับอ่าฮะก้าวลง โอเคแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้น้องๆนะครับสู้ๆในการเรียนนะครับพี่เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองให้ได้นะครับผมไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรานะครับแล้วก็พี่จะฝากคติไว้อย่างหนึ่งนะครับความฝันนะครับมันไม่มีขาคนที่ต้องไปหาคือตัวเรานะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะครับผมอยากให้น้องๆดูแลตัวเองด้วยนะครับแต่วันนี้พี่ขอลาไปก่อนก็สวัสดีครับ